ตัวงานที่เลือกมานะครับเป็นงานที่ เราเรียกกันติดปากว่าโคมญี่ปุ่นนะครับโคมญี่ปุ่นเนี่ย ประกอบไปด้วย กระดาษกับ วัสดุ จำพวก ไม้ไผ่ หรือรัตทันคืออะไรอะ หวาย คือเป็นวัสดุที่ หาได้ตาม พื้นที่ใกล้เคียงหรือสภาพแวดล้อมที่อยู่บริเวณรอบๆของ Product Creator นะครับ ตัวคอมญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่า มันมีประวัติที่ยาวนานมากจนเราไม่สามารถจะสืบหาตัวต้นตอได้ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนแรกที่เป็นคนประดิษฐ์นี้คิดค้นสิ่งนี้หรือออกแบบสิ่งนี้ขึ้นมานะครับในญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันมานานมาก นะครับโดยที่ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างมาก ในทางด้านเรื่องของmaterial นะครับเดี๋ยวจะแจกแจงอีกทีนึงว่าทำไมเราสนใจว่าไอ้ตัวนี้น่าสนใจยังไงในเรื่องของ material อันที่2คือเรื่องของ การประหยัดพื้นที่ในการเก็บหรือในการขนส่งนะครับ แล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องความสมบูรณ์แบบของรูปทรง นะครับ เรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับในตัวของโคมไฟตัวนี้ เมื่อเกิดการคลี่คลายออกมาแล้วมันจะกลายเป็น รูปทรงกลมเป็นโคมไฟนะครับ และเมื่อเกิดการจัดเก็บ มันจะกลายเป็นรูปทรงที่แบนเหมาะกับการเก็บรักษาและเหมาะกับการขนส่งนะครับต่อมาเนี่ยคือเรื่องของ sustainability คำว่า sustainability เนี่ยคงแปลได้ง่ายๆว่าความยั่งยืน ในตัวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า 300-400 ปีเนี่ยที่ได้ใช้ต่อๆกันมาจากญี่ปุ่น ถึงไทยถึงอินโดถึงมาเลแล้วก็ประเทศในกลุ่มอาเซียนต่างๆจากความนิยม ในรูปทรงที่แสนเรียบง่ายแบบนี้กับวัสดุที่ ไม่แพงแต่ว่ามีคุณค่าเนี่ย ปัจจุบันนี้ทางแม้กระทั่งฝั่งทวีปยุโรปหรืออเมริกาหรือแม้กระทั่งอาหรับก็นำเอาตัวโคมญี่ปุ่นเนี่ยไปใช้ประกอบกับชีวิตประจำวันไปใช้ตกแต่งร้านไปใช้ในโรงแรม นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเรื่องเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แม้ว่าไม่ได้ใช้หรือแม้ว่ามันโยนทิ้งไปมันจะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเลย กระดาษก็จะย่อยสลายไปตาม ระยะเวลาของมัน ตัว ไม้ไผ่ก็จะ ย่อยสลายไปตาม life cycle ของตัวมันเอง นั่นคือ ผมว่า product ตัวนี้เป็นกระจกสะท้อนที่ดีนะครับ สำหรับ ภาควิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีและก็ craft ในบริบทหรือว่าใน concept ที่ว่า รูปทรงดีไซน์ความคิด คือสิ่งที่ยั่งยืน แต่ ไม่หลงเหลือร่องรอยหรือเหลือ มลพิษให้กับ สภาพแวดล้อมสังคมหรือโลกใบนี้ครับผม